และนี่คือสิ่งที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเอาไฟเย็นกับ pepsi มาพันรวมกันนะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่จุดที่เราเตรียมที่จะที่เตรียมที่จะจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราจุดแล้วเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับ น้องๆไม่ไม่ควรที่จะทำตามนะครับ อันนี้เราก็พร้อมนะครับ เราจะเตรียมจุดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูสภาพนะครับ หลังจากที่มัน จุดจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันระเบิดนะครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในยังเดือดอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในเดือดมากเลยนะครับ อันนี้น้องๆไม่ควรทำตามนะครับ ห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าอยากจะเล่นก็ต้องมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะครับ มันร้อนมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฝากระป๋องมันฉีกออกมาเลยนะครับ ฉีกออกมา ข้างในก็เดือดนะครับ แต่นี่มันระเบิดก่อนนะครับ น้ำ pepsi มันเลยมาอยู่ข้างในเกือบเต็มนะครับ และนี่คือสภาพด้านนอกนะครับ มันร้อนมากเลยนะครับ น้องๆไม่ควรทำตามนะ สภาพด้านล่างยังโอเคอยู่นะครับ แต่สภาพด้านบนนี่ น่าจะร้อนเป็นพันองศาได้เลยนะครับ น้องๆห้ามห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าอยากอยากให้พี่วันทดลองอะไร คอมเมนต์ด้านใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่วันจะมาทำให้ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพี่วันด้วยนะ ถ้าน้องๆอยากให้พี่วันทำอะไร น้องๆคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวพี่วันจะมาทดลองทำให้ดูนะครับ น้องๆห้ามทำเองนะครับ ถ้าอยากจะทำต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ วันนี้พี่วันลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย